TRADEMAN อัปเดตใหม่ แปลผลกองทุนจากข้อมูลของ Morningstar สำหรับการแปลผลกองทุนนะครับ จะอยู่ในส่วนของ Asset Center นะครับ วิธีการคือไปในส่วนของตรงนี้นะครับ แว่นขยายคลิกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วคลิกที่ส่วนของ Fund อ่าก็จะเป็นกองทุนรวมทั้งหมดที่อยู่ในฐานข้อมูลตรงนี้นะครับ อย่างเช่นผมสนใจ กองทุน ของบลจ เอ เอ นะครับ แล้วสนใจในส่วนของ เอ เอ Income Fund นะครับ คลิกหนึ่งครั้งปุ๊บ อ่าจะพามาที่หน้ารายละเอียดของกองทุนนะครับ ซึ่งด้านซ้ายมือเนี่ยจะบอกในส่วนของ อ่าชื่อบริษัทหลักทรัพย์นะครับ ค่าความเสี่ยงของกองทุนอยู่ที่ระดับ สี่ นะครับ เป็นกองทุนประเภทตราสารหนี้ ประเภทกองทุนตาม เอ อาร์ เอ็ม ซี เนี่ยเป็น Mid Term General Bond นะครับ แล้วก็บอกในส่วนของวันที่จดทะเบียนกองทุนนะครับ นโยบายการจ่ายปันผลรวมถึงมูลค่าสินทรัพย์สุทธิของกองทุนนี้ด้วยนะครับ ด้านซ้ายล่างไปในส่วนของ กราฟของราคา เอ็น เอ วี นะครับ ตั้งแต่ หนึ่ง เดือน สาม เดือน หก เดือน อ่า ตั้งแต่ต้นปีนะครับ หนึ่ง ปี สาม ปี Max ก็คือในส่วนของตั้งแต่เริ่มต้นกองทุนนะครับ รวมถึงเราสามารถดูมูลค่าทรัพย์สินสุทธิได้นะครับนะตรงนี้ได้เลยนะครับ ส่วนด้านขวานะครับ ก็จะเป็นรายละเอียด อ่า เดี๋ยวผมขออนุญาต อ่า ซ่อนนะครับ อ่า ของ Watch List ตรงนี้นะครับ เพื่อให้เห็นตัวกองทุนได้ชัดเจนนะครับ อ่า ทีนี้เขาก็จะบอกรายละเอียดครับว่าเป็นกองทุนประเภทไหนนะครับ อ่า โดยที่เราสามารถคลิกดูเพิ่มเติมได้ตรงนี้นะครับ อ่า เพื่อให้ดูรายละเอียดเบื้องต้นได้เต็มๆตรงนี้ อ่ะ ส่วนตรงนี้นะครับจะบอกถึงประเภทกองทุนตาม Morningstar อ่ะ ก็จะเห็นว่า ข้อมูลของ กองทุนของ TRADEMAN เนี่ย เราจะดึงข้อมูลของ Morningstar มาแสดงนะครับ ก็คือเราใช้เกณฑ์การประเมินเนี่ย ตามข้อมูลของ Morningstar นั่นเองอ่ะทีนี้ประเภทกองทุนตาม Morningstar เนี่ยจะเป็นประเภท Mid slash long term bond นะครับ ก็คือเป็นระยะกลางถึงระยะยาวของตราสารหนี้นะครับ ทีนี้จัดอันดับกองทุน หนึ่ง ปีย้อนหลังเนี่ยจะจัดอันดับตาม กองทุนอื่นที่อยู่ในหมวดเดียวกันที่จัดโดย Morningstar นั่นนะครับ อ่ะ ทีนี้ ประเภทกองทุนประหยัดภาษี ถ้ากรณีถ้าเป็นในส่วนของ เอส เอส เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ พวกนี้ก็จะขึ้นปรากฏตรงนี้นะครับ แล้วก็เราสามารถดาวน์โหลดเอกสารข้อมูลสำคัญหรือว่า Fund Fact Sheet เนี่ย ได้จากตรงนี้ได้เลย โดยที่เราไม่ต้องเสียเวลาไปเข้าหน้าเว็บไซต์ของบลจ.นั่นเองนะครับ แล้วก็ส่วนของ Feeder Fund เนี่ยสำหรับกรณีถ้าเป็นกองทุนที่ไปลงทุนใน กองทุนต่างประเทศต่ออีกทีหนึ่งนะครับ เป็นลักษณะของการไปลงทุนในกองทุนแม่อีกทีหนึ่ง มันจะขึ้นเป็น Feeder Fund ตรงนี้นะครับ ทีนี้ สำหรับเนื้อหาในวันนี้เนี่ยเราจะพูดถึงในส่วนของการแปรผลกองทุนนั่นเองครับ ถ้าใครเคยใช้ตัว TRADEMAN ในส่วนของตัว Stock Analysis นะครับ หรือว่าหุ้นเนี่ยจะมีในส่วนของถูกตัวถูกเวลาราคาเหมาะสมนะครับ แต่ในส่วนของกองทุนเนี่ยจะมีเฉพาะในส่วนของถูกตัวกับถูกเวลานะครับ ส่วนของถูกตัวเนี่ย จะพูดถึงผลตอบแทนนะครับเทียบกับเงินเฟ้อนะครับ เทียบกับ พวกค่าเงินบาทต่างๆนะครับ ทีนี้เราดูได้ว่าตอนนี้ กองทุนเปิด เอ เอ Income Fund เนี่ยถูกตัวนะครับเสี่ยงต่ำ เราสามารถคลิกที่เกณฑ์การประเมินว่าถูกตัวเนี้ย ให้เกณฑ์การประเมินจากอะไรบ้าง ปรากฏว่ามีทั้งหมด เจ็ด ข้อย่อยนะครับ ข้อย่อยแรกเนี่ยก็คือผลตอบแทนเกินตลาดไม่ผ่านนะครับ ประสิทธิภาพผู้จัดการกองทุนไม่ผ่าน ที่เหลืออีก ห้า ข้อคือผ่านคือผลตอบแทนต่อความเสี่ยงนะครับ ผลตอบแทนต่อความเสี่ยงขาลง แล้วแทนจาก เอ็น เอ วี นะครับจัดลำดับค่าธรรมเนียม รวมถึงจัด ลำดับของขนาดกองทุนด้วยปรากฏว่าผ่าน โดยที่เราจะเวทน้ำหนัก เจ็ด ข้อเนี่ยเท่าๆกันนะครับ อ่าปรากฏว่าสรุปผลคือถูกตัวนะครับอ่า ส่วนถูกเวลาด้านขวาเนี่ยจะสรุปว่ามีแรงซื้อนะครับอ่า เกณฑ์การประเมินเนี่ยจะเป็นในส่วนของกราฟเทคนิคอ่าเกณฑ์การประเมินมีทั้งหมด ห้า ข้อนะครับอ่า ข้อแรกผ่านนะครับก็คือเป็นถูกตัวจาก Bond Index นะครับถูกเวลาจาก Bond Index นะครับแนวโน้มค่าเฉลี่ยมีทั้งหมด สอง ชุดนะครับชุดที่ หนึ่ง กับชุดที่ สอง ผ่านทั้งคู่นะครับแล้วก็มีในส่วนของต่างชาติซื้อสุทธิผ่านเช่นกัน ห้า ข้อเต็ม ห้า ข้อถูกเวลาแบบเต็มที่เลยมีแรงซื้อนะครับ ทีนี้ สิ่งที่เราต้องสังเกตอีกอย่างหนึ่งคือสรุปผลการวิเคราะห์เนี่ยมีแรงซื้อนะครับแสดงว่ากองทุนนี้ถูกตัวกับถูกเวลามีแรงซื้อก็คือเราสามารถซื้อกองทุนนี้ได้นะครับถ้าเราเชื่อในส่วนของผลการวิเคราะห์ของ TRADEMAN นะตาม Fund Analysis นั่นเองนะแล้วเขาก็จะสรุปว่าทิศทางดอกเบี้ยค่าเงินดึงดูดเงินไหลเข้าก็คือสรุปว่ารายละเอียด ที่สมควรจะซื้อเป็นเพราะอะไรนะครับ ทีนี้ ด้านล่างเนี่ยจะบอกในส่วนของเวลาที่ประเมินกองทุนเนี่ยล่าสุดก็คือ เก้าโมงสามสิบ นาทีของวันนี้นะครับที่บันทึกเทปนั่นเอง อ่ะ แบบนี้นะครับอย่างเช่นถ้าผมบอกว่าผมสนใจ กองทุนอื่นที่ลงทุนในต่างประเทศอย่างเช่นในส่วนของ เอส ซี บี นะครับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อยอ่า คลิกไปหนึ่งครั้งปุ๊บนะครับอ่า สิ่งที่แตกต่างนะครับของกับกองทุนตราสารหนี้ของ เอ เอ เมื่อกี้ก็คือระดับความเสี่ยงจะสูงขึ้นนะครับเป็นตราสารทุนแบบนี้นะครับ มีการจ่ายปันผล แล้วก็เป็นลักษณะของ Feeder Fund ที่ผมพูดถึงก็คือไปลงทุนในกองทุนหลักก็คือ iShare Core นะครับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย อี ที เอฟ นะครับ ทีนี้การแปลผลเนี่ยปรากฏว่ากองทุนเปิดไทยพาณิชย์หุ้น ยู เอส เนี่ยตาม เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เนี่ยผิดตัวนะครับ เสี่ยงสูง เกณฑ์การประเมินคลิกปุ๊บปรากฏว่าผ่านแค่สองนะครับจากเจ็ดข้อนะครับ ในส่วนของถูกเวลาคือกราฟเทคนิคเนี่ยมีแรงซื้อคลิกที่เกณฑ์การประเมินปรากฏว่าผ่านห้าข้อ และเรามาดูสรุปผลการวิเคราะห์เนี่ยก็คือรอโอกาสนะครับอ่าแล้วก็สรุปผลมาว่าอ่าเป็นแบบไหนนะครับรายละเอียดตรงนี้อ่าแบบนี้นั่นเองทีนี้จะเห็นได้ว่าไม่ว่าเราจะได้ชื่อย่อของกองทุนมานะครับ ว่าใครควรใครเขาอาจจะแนะนำว่าควรลงทุนในกองทุนนี้นะครับสำหรับมือใหม่อ่ะเราเกิดแบบไม่แน่ใจว่าเราควรจะลงทุนหรือไม่ แล้วก็เอาชื่อย่อของกองทุนอ่ะมา search ใน TRADEMAN บน Fund Analysis ก็จะเป็นตัวช่วยในการวิเคราะห์เบื้องต้นนะครับว่าความเสี่ยงนะครับ แล้วก็โอกาสเนี่ยเราควรที่จะลงทุนหรือไม่นั่นเองนะครับ ก็อยากให้มาลองใช้กันดูนะครับ คราวนี้เพื่อนๆก็สามารถนำกองทุนที่เพื่อนๆสนใจมาวิเคราะห์ด้วย TRADEMAN กันได้แล้วนะครับ มาลองใช้ TRADEMAN กันดูเพื่อให้นักลงทุนประหยัดเวลาเพื่อเรื่องที่สำคัญกว่าในชีวิตครับ